วันนี้เราจะไปเที่ยวภาคตะวันออกกันนะคะ
อ้าวที่เราคุยกันไว้จะไปตะวันออกใช่ไหม
ที่ ใช
ก็มีระยองจันทร์ตราดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
่ นี่
อืม
ดอกไม้เลิศมากดูดูดู
โหนี่พี่เพิ่งมาเพิ่งมาครั้งแรกที่ไม่เคยทราบเลยนะเนี่ยที่นี่
ดอก ตายแล้ว นี่คือที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเราไปเจอถามว่ามันนัดกันไว้แล้วใช่ไหม
อุ้ยตายแล้ว ชอบมากคือสีนี้
โทษนะครับ
พี่ตึงสีอย่างนี้เขาเรียกอะไร
ฮะไฮเดรนเยีย
น่าจะแดงก็ไม่ใช่เลือดหมู
ไม่ใช่มันสีหลายๆอย่าง
เลิศมากเลย
อืม
อร่อยค่ะไม่อ้วนฟรีนะคะเนี่ย
ไอ้นี่มันไม่อ้วนอยู่แล้วค่ะ <laughs> ช่วง
อันนี้น่าจะกรอบนอก
วันเนี้ย
หรือว่า พอดีทานเลยเหรอคะ ในขอจับนิดนึงก็สิ อ๋อโอเค อันนี้นะคะมานี่ค่ะ
เราจะปอกให้ลูกค้า
แกเธออย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันจะกินให้หมด นะคะไม่อ้วนฟรีค่ะ วันนี้นะคะเออเราก็จะพามารับ พี่กูรูของเรานะคะที่ชื่อพี่ตึงไงคะเพราะรายการของเราเที่ยวไปกับตึงอึ้งไปกับกบจะขาดบุคคลคนนี้ไม่ได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวจะพาไปวันนี้เราจะ ไปเที่ยวภาคตะวันออกกันนะคะโอเคนะคะตามมาละค่ะไปรับพี่ตึงกันดีกว่าไปพี่ขานี่แหละค่ะพี่ตึงของเรานะคะวันนี้เราจะพาไปที่ไหนคะจังหวัดอะไร
อ๋ออ้าวที่เราคุยกันไว้จะไปตะวันออกใช่ไหม
พี่ ใช
ก็มีระยองจันทร์ตราดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
่ อ่าโอ้ตาย
ก็น่าสนใจนะฮะอยาก
โอเคตายเลยค่ะเดี๋ยวนี่ตายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยรีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ไม่สายนะคะอ่ะไปไปเลยค่ะ
โอเคได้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 เชิญเชิญ
โอเคค่ะพี่ เราอยู่ที่ระยองแล้วนะคะสิ่งที่มหัศจรรย์พันลึกนะพี่ตึงมาดูนี่นี่
อืม
ดอกไม้เลิศมากดูดูดู
โหนี่พี่เพิ่งมาเพิ่งมาครั้งแรกที่ไม่เคยทราบเลยนะเนี่ยที่นี่
ดอก ตายแล้ว นี่คือที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเราไปเจอถามว่ามันนัดกันไว้แล้วใช่ไหม
อุ้ยตายแล้วโอ้ตายแล้วนี่
โอ้สวยจังเลย
เราไม่เห็นแล้วโหนึกว่าอยู่ยุโรปค่ะคุณ
<laughs> อากาศเย็น
หนาวนะโอ้หนาวมากพี่
เดี๋ยวเดินเดินทางนู้นดีกว่าจะได้ไปเจอ
พี่ดูสินี่สวยหนูสวยกว่าไหม พี่หนูสวยกว่าไหม <laughs> เอามาเลยค่ะอุ้ยนี่ก็ทิวลิปนะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากพลังงานความเย็นเหลือทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อ๋อครับ
การใช้ประโยชน์จากพลังงานความเย็นในส่วนแรกเนี่ยเรานำไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวโรงไฟฟ้าภายในโรงงานเรานะครับ
อ๋อครับโอ้ดี
นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีพลังงานความเย็นที่ยังคงเหลืออยู่อีกและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับเราจึงได้มีการพัฒนาเอาความเย็นเนี่ยนะครับมาใช้ในเรื่องของการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวนะครับก็จะเป็นพวกดอกไม้เมืองหนาวนะครับไม่ว่าจะเป็นลิลลี่นะครับเดฟโฟดิลนะครับหรือจะเป็นไฮเดรนเยียนะครับ
อ๋อครับ
หนาวนะ ที่นี่อากาศเย็นเลยอ่ะ
ก็อาคารนี้ควบคุมอุณหภูมิไว้อยู่ที่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ องศาครับ
อ๋อครับ
ก็จะเย็นตลอดทั้งปีครับ
อ๋อครับโอ้ ถ่ายรูปได้นั่นน่ะสวยจังเลยจริง
โอ้โหแต่ไฮเดรนเยียสวยมาก
สวยมากสวยมาก
นี่นึกว่าอยู่เมืองนอกเลยนะคะเนี่ยชอบมากเลยทิวลิปหลายสีเลย
ครับ ก็ อาจจะ เวลาเดินทางท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ตลอดฮะแต่เราก็มี
ใช่ใช่
ดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยให้ชมได้ตลอดทั้งปีในอาคารนี้นะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปไปหน่อยได้ไหมครับนี่
ได้ครับยินดีเลยครับ
สวยมากเลย
สวยมากเลยจ้ะ พี่ตึงถ่ายหนูดีกว่ามั้งหนูสวยกว่าเปล่า
เดี๋ยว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 ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ก่อน
จะคิดไหมคะว่าที่เมืองไทยจะมีอย่างนี้เห็นไหมคะเที่ยวไปกับตึงอึ้งไปกับกบตามมาเลยค่ะ ดูสิคะดงทิวลิปไม่ต้องไปยุโรปไปฮอลแลนด์เรียบร้อยนะคะที่นี่มีค่ะ นี่ดูสิคะ นี่ daffodil ก็มีเห็นไหมคะสุดยอดจริงๆเลยค่ะสวยมากชอบค่ะ หนาวด้วยอากาศดีมากเลยพี่ตึง
อากาศนี่จุดสิบสามสิบสี่องศาเองกบ
สิบสามสิบสี่โอ้โห โอ้โหตายอย่างนี้ต้องเอา fur มาใส่นะพี่
<laughs> เอาฟอกเอาฟอกออก
ฟอกเอาฟอกออก
เอาฟอก
โอ้ยดูสีแดงสิพี่ดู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  สีสดมากพี่ถ่ายไปเยอะๆไม่อ้วนฟรีนะคะและเที่ยวไปกับตึงอึ้งไปกับกบก็พามาที่สวนสุภัทราแลนด์นะคะเพื่อจะมาทานทุเรียนค่ะ นะคะเป็นตอนๆเลยมาถึงที่นะคะของระยองก็ต้องชิมค่ะไม่ได้เลยเดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่มาพาเราไปดีไหมคะรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวตามมาอย่าลืมกดแชร์เยอะๆนะคะกดติดตามและกดแชร์นะคะรับรองผมจะพาไปอะไรดีๆมาให้คุณเยอะแยะเลยค่ะ
คุณพี่เขาชอบนั่นทุเรียนมากกว่า
ยิ่งทุเรียนเนี่ยเรายิ่งดีเลย
พี่หนูก็ชอบนะสละนี่ก็ชอบ
ตอนนี้มันเขาไม่มีเขาทำ
เอ๊ะมันมีอีกอันนึงคืออะไรคะไม่ใช่สละเปรี้ยวหน่อย
ละกรรม
ลากามเห็นไหมคะ
กรรมค่ะ แต่วันนี้สละ
นี่สละ
อันนี้คือสละนะคะ
ละกรรมมันจะลูกอวบกว่านี้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกโอบลูกโตกว่า
ลูกโตกว่า
สละ
หวานมาก นี่พันอะไรนะคะอีกทีสิคะ
สละพันธุ์เอ่อสุมาลี
สุมาลีที่มีชื่อก็จะมีจำเนียนนี่ไงลอยแก้วเป็นกล่องกล่องเนี่ยสละสุมาลี
อืม โอ้นี้ต้มหล่นไม่มีเม็ดค่ะ
อ้าวเหรอคะ ปกติมีนะคะ
<laughs>
อมเปรี้ยวนิด
ขอบคุณมากครับ
ๆนี่นะคะ เมื่อกี้ทานไม่มีเม็ดอันนี้
อืม ไม่ก็ไม่มีเม็ด
อ้าวเหรอคะ
อืม
น่าโชคดีอีก
รสดีมาก
อืม
ไม่หวานยังเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวๆอร่อย
เลิศมากเลย
อืม
อร่อยค่ะไม่อ้วนฟรีนะคะเนี่ย
ไอ้นี่มันไม่อ้วนอยู่แล้วค่ะ
มาถึงแล้วนะคะนี่คือทุเรียนค่ะแล้วนี่คือข้าวเหนียวเดี๋ยวดูนะคะว่ากบจะทำอะไรให้ทานคือไม่อ้วนฟรีวันนี้เดี๋ยวดูนะคะว่าจะทำยังไง
เลยค่ะ
รอ
นี่นะคะเขาปอกมาให้แล้ว อ่ะขอมีดหน่อยค่ะ นี่ นี่นะคะเดี๋ยวดู เดี๋ยวกบจะทำอะไรให้ดู
อ๋อเขาจะเอาข้าวเหนียวยัด
นี่
<laughs>
ดูนะคะ เราก็แกะออกเลยค่ะ
โอ
นี้่
สุดยอด
เอาเม็ดออก
แล้วก็
อืม อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ นี่ดิฉัน คุณแม่สอนไว้ค่ะ ไม่อ้วนฟรีคนอื่นเขากินข้าวเหนียววางข้างนอกนะคะ ดิฉันกินข้าวเหนียวเป็นแซนด์วิชค่ะ นี่ดูนะคะ นี่อย่างนี้ นี่นี่นะคะ นี่นี่นี่ อืมยำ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 อร่อยสุดๆไม่อ้วนฟรีเลยนะ
<laughs> ปล่อยไป ปล่อยกันไป enjoy ปล่อยกันไป
ขออีกคำนะคะ อืม ไม่เจาะเลือดแล้วค่ะ
ยากเหรอ
อืม อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ มัน มันแล้วก็ความข้าวเหนียวเนี่ยกำลังดี อร่อยรสมากอะค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อันนี้คือตำไทยค่ะ อืม ถือว่าชั้นหนึ่ง เก่งนะ ไม่อ้วนฟรี รสชาติได้ได้เลยสำหรับตำไทย พี่ถึงตำไทยอร่อยมาก ตำปลาร้า ขอชิมก่อนนะคะ อืม อร่อย ที่นี่เขามีเลี้ยงน้ำยาด้วยนะคะ ดิฉันขอชิมน้ำยาหน่อย เพราะดิฉันคือแชมป์น้ำยา
โอ้ส้มตำอร่อยว่ะ
อืม นี่อร่อยจังอ่ะ
ส้มตำอร่อยมาก
อันนี้ต้องชิมนะคะ เพราะว่าเป็น signature ที่นี่คือยำมังคุด อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่ามันจะต้องสุกแล้วอะจ้ะ ไม่ใช่เราจะทานเลยจะสุกพร้อมทาน
อืม
เดี๋ยวหนูลองไปหาให้ตรงศูนย์ประชาสัมพันธ์
คล้ายๆกระท้อนทรงเครื่องอ่ะ
มังคุดมังคุดคัดอ่ะ
อันนี้คือคล้ายๆกระท้อนทรงเครื่องอะค่ะ ก็อร่อย อร่อยแบบนั้นนะ ไม่ใช่ยำแบบอย่างที่เราเคยเจอแบบใส่นะไม่ใช่ อันนี้ก็คือยำแบบกระท้อนทรงเครื่องอะค่ะ